สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่เฮากะสิ มาทำการเจาะหู กล่องโฟม ฝาโฟม อุปกรณ์ก็มี เหล็กลวดแบบนี้นะ ที่ไปวัดขนาดกับ เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังก็ ถ้วยปลูกมาแล้ว แล้วก็เฮาก็มาร์กจุดที่เฮาสิมันไว้ ผักสลัดข่อยสิเฮ็ด กล่องละห้าต้น ก็พอ ส่วนเอ่อผักเอ่อ ตั้งฉ่ายข่อยสิเฮ็ดกล่องละสิบห้าต้น มา นี่ก็ มีไฟกับอันนี้ เท่านั้นล่ะ สิให้สู้เบิ่ง เด้อ ตั้งอยู่นี่ล่ะยังไกลไฟ เปิดแก๊ส จีได้พี่น้อง เฮาก็สิเอานี่ไปลนไฟ ลนไฟลนไฟ โอ้ ปะตาเอียงวะ เออ มันก็สิได้แบบนี้ล่ะ โอ้ยตาตาเอียงข่อยตาเอียงพี่น้อง เออใครเนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง สำหรับผักสลัด พี่น้อง ตอนนี้ข่อยก็เริ่มจัดสถานที่ เอาโต๊ะ ที่มี มาตั้ง ก็ใส่สแลนเองทุกอย่างเลย แต่โต๊ะนี่ให้หลานจมกันมาช่วย เมื่อยอีหลี มันก็สิยากแต่ตอนแรกเท่านั้นแหละต่อไปมันก็สำบายเพราะว่าเราสิบ่ได้มาจัดซุมหมู่นี้อีกแล้วจั่งซี้นะ สิตายอันนี้ก็ เป็น ฝากล่อง ที่เจาะรูแล้วแล้ว ก็เหลือแค่เอา ถุงดำ มาห่อข้างในเพราะว่ากล่องมันรั่วเราก็ต้องได้ใส่ถุงดำ มาห่อ นะ เฮ้อ อันนี้ขอไปเฮ็ดนี่ต่อกัน โอ้ เมื่อย เรียบร้อยแล้ว เออสิตาย พัก พักอีกจักหามื้อ อีกหามื้อลงแปลงใหญ่ได้แล้วอันนี้คือกัน โอ้ข้อยสิตายพี่น้องโคตรเมื่อย อันนี้ก็เป็นสแลนที่ มันเหลืออันเก่าของข้อยนั่นล่ะ จากที่เคยปลูกผักตะกี้ก็เด้ พ่อเอามาให้ จากนามันก็สิขาดขาดจักหน่อยเราบ่จำเป็นต้องซื้อใหม่ซุแนวดอก เพราะมันบังแสงพรางแสงนิดนึงก็ยังโอเคใครก็บ่เฮ็ดใส่ <sighs> ก็เหลือแต่ นี่ล่ะ รอผักมัน อันนี้แล้วก็สิได้เอา ผ้าดำ ผ้ายางดำใส่กล่อง โอ้เสียงเมียแห้งตอนนี้เมียแห้ง โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดเอ่อกล่องใกล้แล้วแล้ว อายุผักสลัด สิบสามมื้อเราต้องเอาลงแล้วล่ะเพราะว่า เดี๋ยวคันต้นมันเบียดกันแบบนี้มันสิมันสิยืด ต้องฟ้าวเฮ็ดอันนี้ให้มันแล้วแล้วก็ สิได้เอาหมู่นี้ขึ้นแปลงพอดีกับเวลาล่ะ แดดมันเริ่มอ่อนลงแล้วก็สิพอดีกันล่ะ แล้วตอนนี้ก็ ใกล้สิแล้วแล้วกล่อง ข่อยขอไปเฮ็ดก่อน หน้าตาทางในกล่องก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้องกล่องโฟม อ่าเป็นหยังก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่ ก็ กล่องอ่ะมันเก่า มันรั่วเราก็ต้องเอาผ้าดำ กล่องผ้าดำแบบเนี้ยเอออิหยังก็ไอ้ ถุงดำแบบเนี้ยมาคลุมไว้เพื่อบ่ให้มันรั่วให้น้ำมันอยู่ในนี้ได้โดนโดน ถ้าบ่คลุมเลยมันก็ สิออกบ่เบิดนะน้ำนะ ผักก็สิตาย <laughs> ขนาดบ่มีแม่นบ่ล่ะโอเคข้อยไปเฮ็ดต่อกันเฮ็ดกล่องเรียบร้อยเราก็มาจัดเรียง เฮ้อเมื่อย ฝั่งนี้สิเป็นผักตั้งฉ่ายทั้งหมด ส่วนทางนี้สิเป็นผักสลัด สลัดสิบ่หลายก็เบิ่งแต่เบี้ยมัน เอาน้ำลง ให้มันเต็มนี่เลย ประมาณส่ำนี้ล่ะ จะลงประมาณเท่านี้ล่ะ อืม ต้องได้ใส่แนวตวงนะ ของข้อยสิใส่แนวตวงก่อนเพราะว่ามันจักลิตร เพราะว่าเป็นหยังก็ได้ต้องได้ตวงมันก็ต้องได้ตวงน้ำก่อนเพราะว่าเราสิได้เฮ็ดใส่กับปุ๋ยไง เราสิได้รู้ว่าเราต้องใส่ปุ๋ยเท่าใด อันนี้ก็ สิตวงน้ำ ว่าน้ำในนี้มีจักลิตร พี่น้อง กะตวงได้ยี่สิบลิตร กล่องละยี่สิบลิตรนั่นนะ เขาเจ้าว่าอยากอัน มาตวงคือข่อย มันก็มีแบบง่ายๆ คือมันเจ้าใส่สูตร กว้างคูณยาวคูณสูง กว้างความกว้างของกล่อง ความสูงของกล่อง แล้วก็ความยาวของกล่อง เอามาคูณกัน แล้วก็หารด้วยพัน หมู่เจ้าก็สิได้รู้ว่าจำนวนน้ำที่ต้องเติมมันจักลิตร โอเคบ่ แล้วเป็นหยังข่อยคือบ่เฮ็ดจั่งซั้น ข่อยหาไม้บรรทัดบ่เห็น <laughs> ข่อยบ่อยากซื้อไม้บรรทัด <laughs> ข่อยก็เลยต้องเอาแนวแนวตวงข่อยที่มีอะมาตวง ตวงแค่อันเดียวเท่านั้นล่ะ แล้วเราก็สิรู้ เอ่อ น้ำของจำนวนกล่องที่เหลือเราก็แค่ตวงแค่อันเดียวก็สำบายไปอีกแบบคือกัน โอเค ขอเติมให้มันแล้วกัน โอเค หลังจากที่เราเอาน้ำใส่เรียบร้อยแล้ว ก็สิมาเติมปุ๋ย เอ บี แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ข่อยเฮ็ดไว้ เป็นหยังคือต้องใส่ว่าติเฮ็ดให้ เอ่อ มันก็เหมือน เอ่อ ช่วยให้ผักเราอะ เจริญเติบโตได้ดีขึ้น แล้วก็ เฮ็ดให้น้ำอะ บ่เฮ็ดให้ผักเราเน่า บำบัดน้ำอะ มันเป็นตัวบำบัดน้ำบ่ให้เสียนำหั้นล่ะพี่น้อง โอเค ก็ใส่นำตามปริมาณปุ๋ยเลย เท่ากัน แต่ว่าอันดับแรกต้องใส่ปุ๋ย เอ ก่อน ปุ๋ย เอ นี่ หมู่เจ้าไปเบิ่งในไอ้ ที่หมู่เจ้าซื้อเด้อ ถ้าหมู่เจ้าซื้อมาเท่าใดให้หมู่เจ้าเบิ่งตามฉลากที่เขาบอกว่าเขาให้ใส่เท่าใด ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะ ผักที่โตแล้วสมควรที่จะเอาลงแปลงใหญ่นี่ อันนี้ของข่อยที่ซื้อมาเขาให้ใส่แค่ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรสำหรับผักสลัด แต่ผักไทยเขาให้ใส่เจ็ดซีซี ข่อยก็สิใส่ตามเขา ในนี้กระบะนี้มีน้ำอยู่ยี่สิบลิตร ยี่สิบลิตรก็คูณเจ็ดเข้าไปสำหรับผักตั้งฉ่ายของข่อยสิใส่เจ็ด เจ็ดคูณยี่สิบเป็นเท่าใดก็สิได้ใส่ปุ๋ยตามนั้น โอเคแล้วก็ผัก สลัด ก็คือห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรก็เอาห้าคูณยี่สิบ เราก็สิได้ใส่ ตามนั้น โอเคข่อยสิเอาไปคำนวณ เดี๋ยวเลยสิเริ่มใส่กันเลยนะ ข่อยสิใส่ปุ๋ยผักตั้งฉ่ายก่อน ก็คือเจ็ดซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร เจ็ดคูณยี่สิบลิตรก็สิเป็น ร้อยสี่สิบ สลิงนี่มันน้อย มันแค่เอ่อห้ามิลลิลิตร คือห้าซีซีเอง ข้อยก็เลยเอาอันนี้มานำ ข้อยหาถ้วยตวงบ่ได้ที่ใหญ่กว่านี้ อยู่ในนี้สูงสุดก็คือ สี่สิบห้ามิลลิลิตรเท่านั้น สี่สิบห้ามิลลิลิตรก็ใส่ไปจนกว่าจะครบร้อยสี่สิบมิลลิลิตร โอเค ข้อยจะเอาไปใส่เลยเด้อ เพราะฉะนั้นถ้วยตวงนี้ข้อยต้องใส่สี่สิบห้ามิลลิลิตรสามเที่ยแล้วก็เศษห้ามิลลิลิตรอีกเที่ยหนึ่ง อันนี้ใส่ไปแล้วห้ามิลลิลิตรใส่ลงก่อนเลยห้ามิลลิลิตรปึ๊บลงไป แล้วก็ใส่ให้มันเต็ม สี่สิบห้ามิลลิลิตรนี่สามเที่ย หนึ่ง สอง สาม โอเค อันนี้คือ ปุ๋ย A ของกระบะแรก จากนั้นเราก็คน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 ให้มันกระจายตัวทั่วนี่ เพื่อบ่ให้ปุ๋ยเราตกตะกอน สิใส่ปุ๋ย A ก่อน บ่ให้ใส่พร้อมกันเด้อพี่น้อง แยกกันเด้อ ถิ่มไว้จักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แล้วจั่งมาใส่ปุ๋ย B ต่อก็ได้ แต่ของข้อยสิถิ่มไว้แค่แบบ ใส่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 ครบนี่เบิด ก็คือสิกลับมาใส่ปุ๋ย A ต่อเลย เอ้ย ปุ๋ย B ต่อเลย แต่กี้ข้อยเคยเฮ็ดจั่งซี้นะ ข้อยก็คิดว่า มันบ่น่าจะตกตะกอนขนาดนั้นน่ะ เอาที่เราสะดวกนะ เพราะว่าเวลาข้อยมันบ่ค่อยมีหลาย ข้อยก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดนะ ก็คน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 แบบนี้พี่น้อง คนไปให้มันทั่ว ให้มันอยู่ในน้ำทุกทุกหม้อง <laughs> เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ให้มันอยู่ในกระจายตัวไปอยู่ในน้ำสม่ำเสมอกัน คนจักยี่สิบรอบก็ได้ นับเอาเลยก็ได้ คนแบบนี้ ยี่สิบรอบไปเลย โอเค นี่ก็สิพักไว้ ข้อยจะไปใส่กระบะต่อไปต่อเลยเด้อ นี่ก็ที่มีพนักงานมาคนซอย อันนี้ของผักตังฉายคือแล้วเบิดแล้ว ไอ้หมายถึงปุ๋ยเอเด้ อันนี้ก็สิไปเฮ็ดเอ่อผักสลัดต่อ ผักสลัดที่เฮาคำนวณกันไว้ก็คือเท่าใดก็ว่าหั่น ห้าซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ลิตรก็เอาห้าคูณกับยี่สิบลิตรก็สิเป็นห้าสองสิบก็เป็นร้อย ร้อยมิลลิลิตรแม่นบ่ ร้อยมิลลิลิตร หารสี่สิบห้ามันจะเป็นเท่าใดวะ สี่สิบห้าสองเทียเป็นเก้าสิบเนาะ เออ กะ
สองจุด
กะสองอันแล้วก็ห้า เอ้ย กะสิบอีกอันหนึ่ง เออ อันนี้สองอันแล้วก็สิบมิลลิลิตรอีกอันหนึ่งได้มีแบบข่อยก็คือใส่แบบข่อยได้เลยเด้อ เรากะ สอง ได้อีกสิบมิลลิลิตรบัดนะ สิบมิลลิลิตรคือตังนี้
เพราะว่าไป
งับ เรียบร้อย พนักงานสิมาค้นน้ำกลนข่อยๆไปใส่ตัวมันแล้ว โอเคพี่น้อง ก็ผ่านมาถึงว่าหลายนาทีเติบเด้อจากทางนี้ไปฮอดพุ่นน่ะ ปุ๋ยบีต่อ เหมือนเดิม หามใส่พร้อมกันเด็ดขาดได้อพี่น้อง สอง สาม แล้วก็ห้า โอเค
เอ้ยจริงมื้อนี้เห็นน้องแป้งไปเกียด
เฮ็ดให้มันแล้วกันหลังจากเรียบร้อย กะสิได้เริ่มเอา ผัก ลงปลูก มันก็สิสาธิตให้เบิ่ง ถ้าเฮาได้นี่มาเฮาก็ ดึงมาแบบนี้ ก็ซุบเข้าทางใน สำคัญคือรากนะจ๊ะ ต้น หักบ่เป็นหยังมันหลายต้น แต่หากหาไม่ขาดหาไม่หัก แบบนี้ พอถ้าเฮาได้แบบนี้แล้ว เอาไปย่อน หย่อนลงนี้เลย นะ หย่อนลง <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆจนแล้ว เบิ่งไหม อีกรอบ งะออกเอาใส่ ออกไป อ่ะแล้วคนก็ใส่จากเทิงๆลงมาเด้แต่ข่อยบ่ข่อยยานหากมันนั่น
อย่ามันหัก
อืม แค่นี้ มันหากมันเพียง ลง เรียบร้อย แล้วข่อยสิเฮ็ดให้มันแล้วกัน แล้วๆพี่น้อง ลงเปียงเบิดซุอันแล้ว มันลุ้นกันมันสิยังมันสิตาย นี่ผักตั้งใช้ ตั้งฉายทางนี้
เนี่ยน่ะเอาตีนเอาจ้ะใส่เก็บ
นี่ผักสลัด ลงหลุมไปหมดทุกอันแล้ว
เก็บเหยียบหัวกันเด้อ
ซองมึงดู ซองเกลืออย่างเลย อ่า
เหยียบหัวไปเลย
ลงทางหลัง รากเดินอย่างดี ถึงน้ำสู่อันด้วยเนาะ ไฟซองกัน อ๋อมันจ้าซะเหลือเกิน
แบบลงไปกันนะ ไปไปกินน้ำพอดี
ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
นี่เป็นนี่เป็น
โอ้ย ผม เห็นหุงอยู่แต่อาเด
ยังไปมันไปก็ไม่เอาขับรถไป
โอเคพี่น้อง คือว่าสำเร็จไปแล้วเราก็ท่าแต่มื้อที่มันใหญ่เท่านั้นล่ะเดี๋ยวข้อยจะมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อ